คุณรู้ไหมก่อนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสจะมาถึงทวีปอเมริกาในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ทวีปอเมริกาได้มีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่มานานหลายพันปีแล้ว ชนพื้นเมืองเหล่านี้มีวัฒนธรรมและสังคมที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงกลุ่มชนพื้นเมืองที่เรารู้จักกันในชื่อชาวอินเดียนแดง ชนเผ่าแอซเท็ก มายา อินคา และกลุ่มชนพื้นเมืองอื่น ๆ ที่กระจายอยู่ทั่วทั้งทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ชนพื้นเมืองเหล่านี้มีวัฒนธรรม ศาสนา ระบบการปกครอง และเทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่ ตัวอย่างเช่น ชาวมายาและชาวแอซเท็กในอเมริกากลาง เป็นที่รู้จักกันดีในการสร้างเมืองใหญ่ วัด และระบบการเขียน ในขณะที่ชาวอินคาในอเมริกาใต้ สร้างอาณาจักรที่กว้างใหญ่ในเทือกเขาแอนดีส และมีระบบการเกษตรที่ซับซ้อน ซึ่งแอดมินบอกได้เลยค่ะว่าเมื่อศึกษาดูแล้ว ช่างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว การมาถึงของโคลัมบัสและชาวยุโรปคนอื่นๆ จึงเป็นการเผชิญหน้ากับชนพื้นเมืองที่มีอยู่เดิม และผลที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทวีปอเมริกา ทั้งในด้านสังคม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชนพื้นเมืองเหล่านั้นค่ะ